ย้อนกลับไปกันยายนปีที่แล้วครับเพิ่งได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับบางบ้านยังไม่ได้ล้างโคลนสนิทวันนี้เจออีกแล้ว
แม่สายอ่วมอีกแล้วนะคะน้ำท่วมซ้ำรอบ2ชาวบ้านยังไม่วางใจค่ะสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายล่าสุดนะคะวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะคะเริ่มคลี่คลายลงแล้วค่ะหลังจากที่เกิดฝนตกหนักในช่วงกลางดึกของวันที่ 24 พฤษภาคมส่งผลให้น้ำจากแม่น้ำสายล้นนะคะล้นตลิ่งและไหลเข้าท่วมหลายชุมชนอย่างรวดเร็วนะคะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักได้แก่ชุมชนสายลมจอยนะคะเกาะทรายไม้ลุงขนเหมืองแดงและตลาดน้อยเหมืองแดงค่ะแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงแล้วนะคะแต่ชาวบ้านยังคงวิตกกังวลกับฝนที่อาจตกลงมาอีกในช่วงนี้นะคะเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนอกจากนี้นะคะชาวบ้านยังเป็นห่วงเรื่องสารพิษที่อาจปนเปื้อนมากับน้ำท่วมโดยเฉพาะสารหนูนะคะอย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบและยืนยันว่าระดับสารหนูในน้ำประปาพืชผักและปลานะคะไม่เกินค่ามาตรฐานแต่ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติในช่วงนี้ก่อนค่ะทางการได้เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะโดยมีการส่งหน่วยทหารช่างเข้ามาสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมด้วยถุงบิ๊กแบ็กนะคะและเร่งทำความสะอาดบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เฉพาะกิจที่อำเภอแม่สายเพื่อดูแลประสานงานในการช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะรัฐบาลไม่นิ่งนอนใจนะคะได้ดำเนินการมาตรการรับมือและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอย่างเร่งด่วนและครอบคลุมทั้งในระยะสั้นและระยะยาวดังนี้ค่ะมาตรการระยะสั้นนะคะควบคุมสถานการณ์และบรรเทาความเดือดร้อนก็คือปิดจุดน้ำเข้าและเสริมแนวป้องกันน้ำค่ะติดตั้งเครื่องสูบน้ำและทำความสะอาดพื้นที่นะคะโดยติดตั้งเพิ่มแล้ว 6 เครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำและหน่วยทหารร่วมมือกับสมาชิกอสนะคะได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชนและขนย้ายสิ่งของค่ะ จัดตั้งศูนย์ดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางนะคะโรงพยาบาลแม่สายได้ตั้งศูนย์ดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางรองรับได้ 8 เตียงนะคะพร้อมทั้งมีการจัดตั้งจุดประสานรับยาและช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ค่ะ ดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะพม.ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กผู้สูงอายุและคนพิการโดยจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวและวางแผนการเยี่ยมบ้านกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยค่ะส่วนมาตรการระยะยาวนะคะก็คือก่อสร้างคันระบายน้ำนะคะ โดยกรมการทหารช่างได้เร่งดำเนินการก่อสร้างคันระบายน้ำในพื้นที่ชุมชนอำเภอแม่สายคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะ หารือกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ นายกรัฐมนตรีได้แสดงความตั้งใจที่จะหารือกับทางการเมียนมาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมร่วมกัน และเพื่อให้มั่นใจว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และระบายน้ำได้ทันค่ะ ถึงแม้น้ำจะลดลงแล้วก็ตามนะคะ แต่รอยแผลจากภัยพิบัติยังคงฝังแน่นในใจของผู้คนในพื้นที่แม่สายนะคะ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบป้องกันน้ำท่วม และเตือนใจเราทุกคนว่าการเตรียมพร้อมล่วงหน้า การวางแผนเชิงรุก และการร่วมมือของทุกภาคส่วนคือกุญแจสำคัญนะคะ ในการลดความสูญเสีย ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่เพื่อปกป้องอนาคตในวันข้างหน้าค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ